เอาละทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะมาเกริ่นก่อนเลยนะ ว่า คือทั้งคลิปนี้จะไม่ได้มีเสียงผม เพราะผมลืมเช็คไมค์ผม ว่าผมเปิดไมค์ในเกมแล้วมันจะไม่เชื่อม มันก็เลยลืมเปิดไมค์ที่สองก็นั่นแหละ คลิปนี้ก็จะมาแจ้งเตือนแล้วว่าคือไม่จะไม่มีนั่นแหละ ไม่มีเสียงผมมีแค่เสียงเพื่อนผมอย่างเดียวนะก็ ทนฟังไปก่อนโทษทีนะโอเค ให้มีรายรอบหมอก ก็แค่นี้แหละ ก็บอกไว้ก่อนไม่มีเสียงผมนะไปละ
พี่ใหญ่เลเวล1กดเลยก็ได้ 160คำขอ เดี๋ยวเราเล่น support เดี๋ยวเราเล่น support อืม ยืมฮีโร่ไม่เราอะสามารถยืมกันได้ไง ความสัมพันธ์มันต้องถึงระดับก่อนอะเพราะตอนนี้ยังไม่ถึง ก็คือเหมือนโบอย่างเงี้ยเอ้ยเรากดผิดเราจะเล่น sup ก็คือถ้าเกิดความสัมพันธ์ถึงกำหนดใช่ปะเราสามารถจะยืมฮีโร่จากกัดได้ โดยที่เราไม่ต้องซื้อเอ้ยกัดเดี๋ยวเราโชว์ฟอร์เรนเปล่า <laughs> ถ้าบัตรครั้ง ปรับไมค์เป็นทีมเล็กก่อน คืออะไร เขาให้ทีมเล็กทีมเล็ก เนี่ย แล้วแต่เลย เอาเลย เออ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
อืม เฮ้ยแกต้องทำให้เขาเห็นนะเว้ยว่าใครไวโอตัวจริงใครตัวปลอมอ่ะ แต่ต้องทำให้เขาเห็นนะใครตัวจริงใครตัวปลอมอ่ะ แหมโดตันเหมือนกันด้วยซะสิ
Burn, baby, burn.
เอ๊ะด่าไปเลยเอียปะตะคำ อีแฝดสยองที่มายับญาติ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
อืม เฮ้ยแกต้องทำให้เขาเห็นนะเว้ยว่าใครไวโอตัวจริงใครตัวปลอมอ่ะ
my god เน็ตอันนี้โอ๊ย ให้ตายเหอะ พี่ไก่กลับแล้วไม่มีเน็ตใช้อะจะร้องไห้
แต่ต้องทำให้เขาเห็นนะใครตัวจริงใครตัวปลอมอ่ะ
รู้สึกรักพี่ตัวเองขึ้นมาทันควันเลย
แหมโดตันเหมือนกันด้วยซะสิ
Burn, baby, burn.
วิน้องฉลามน้อยน่ารักจังเลย
เอ๊ะด่าไปเลยเอียปะตะคำ โอ้ยแฝดสยองที่มายับญาติ
เฮ้ยน้องน่ารักอ่ะ มาหาพี่เอ้ยกดผิดเอ้ยไม่
โอ้ my god เน็ตอันนี้โอ้ย
ไม่ผมเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่วิวไม่ได้
ให้ตายเหอะ
toxic นะ ส่งหัวใจเอ้ย
พี่ไก่กลับแล้วไม่มีเน็ตใช้อะจะร้องไห้
ผมไม่ได้ toxic นะพี่ผมกดผิด
รู้สึกรักพี่ตัวเองขึ้นมาทันควันเลยอะ
วิน้องฉลามน้อยน่ารักจังเลย
เออมาดี
โอ้ย
มาดี
มาดิ เฮ้ยน้องน่ารักอ่ะ มาหาพี่เอ้ยกดผิดเอ้ยไม่ ไม่ผมเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาพี่
ไม่วิวไม่ได้ toxic นะ ส่งหัวใจเอ้ย ผมไม่ได้ toxic นะพี่ผมกดผิด
Set the world
น้องฉลามตัวน้อย
เลนกลาง
นี่ตัน
ถูก
อ๋อ เออมาดี โอ้ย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 ีอีกระเบนเลย
มาด มาดิ
อะไรวะ
มาพี่ เดี๋ยวก็กระเบนเดี๋ยวก็ฉลามโอ้โห
ตอนนี้เน็ตคือชั่วมาก
ป้อมเลนมังกร
ไม่ได้แล้วอ่ะพี่
โจมตี
ไม่เป็นไรพี่เฮ้ยมันจะตาย
สวย
พอพี่ไม่อยู่รู้สึกรักพี่เป็นเวลา1 วิเลย
สวย อย่างน้อยกระเบนก็ตายเอ้ยเด็ก
ไม่มีใครเชื่อมเน็ตให้น้องแล้วรักพี่นะคะ
เออปลาหมึก อย่างน้อยปลาหมึกก็ตาย
ถูกโจมตี
เอ้ย
เอ้ยตายนะผมเล่นปลาหมึกดีกว่า
EYO E อมตะคำ
ผมไม่ได้เล่น support เป็นปลาหมึกนานแล้ว
อีปลาหมึกหน้ากระเบน เฮ้ย YO จะตาย พี่ <laughs> แหม เก็บยาก่อนก็ได้เก็บยา ได้หมดได้สุดชื่นแล้วว่าสวยขาดวอเก่งมาก โอ้ ต้องทำใจกับการเรียกฮีโร่นะคือไม่รู้ดิบูชอบเรียกผิดอ่ะ ไม่ค่อยชินอ่ะ รู้สึกตัวเองโง่อังกฤษเพราะเกมมากเลย
เอ้ย
Breakthrough!
เรามาสลับกันดีกว่าเดี๋ยวอลิสเป็น carry
Please die!
เฮ้ยพี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
สวย
Enemy ultimate.
สวยพี่ สวยมากครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ตบมือเลยอะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ถ้าเกิดผมเผลอไปทำ toxic ใส่ไผ่ตรงข้ามมันจะเกิดอะไรขึ้นอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
<laughs>
Line 'em up.
ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่
ซิวซิว เพราะพี่ผมคิดว่ามียาอยู่ข้างหลังผมจะไปจิกยาเขา เอ๊ะ
Your tower has been destroyed.
Yeah.
อุ้ย
This'll hurt!
เฮ้ย พี่เฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
An ally has been
โจมตี
สวย
defeated. Shut down.
เฮ้ยอีฉลามเอ้ยเอ้ย
An enemy has been defeated.
เอ้ย สวยเอ้ยพี่มันจะตายเอ้ยไม่เอาเอ้ย
Your tower has been destroyed. Double kill.
เฮ้ยสวย โอ้ยนาคอสกับปลาหมึกแบบว่าหิวเอ้ยไม่ใช่เออเออปลาหมึกหิวจัด เฮ้ยเอาผัดจะเข้า อืมเพียงเงาะ
I'll set the world ablaze.
บอกงี้อ่ะ เฮ้ยผมจะเอาป้อมได้แล้วพี่
Team has destroyed a tower.
เรียบร้อย เรามาสลับกันไวโอเป็น sup อาริสเป็น carry เอ้ย เอ้ย
An enemy has been defeated.
ดีมาก
โอ้ย
Breakthrough!
An enemy has been defeated.
ไอ้เผลอกดฮิวเอาเวรกรรม
Yeah.
เปลืองไหมเปลืองไหมน่ะ
Burst! Yeah.
ขอบคุณครับ เฮ้ย อีกระเบน
Dominating.
เออ
Ha ha!
อี ปลาหมึก <laughs>
Can't stop the blaze.
เราไม่เรียกปะการังก็ดีเลยนะ
Yeah. Yeah.
Dragon has been
สวย
เจ๋งแจ๋ว
เฮ้ย
Hot.
ไหวไหมพี่ พี่ถอยก่อน
This'll hurt!
Legendary.
สวย
โอ้ยเจ็บตัวเอ้ยน้องน่ารักอะ พี่
Shut down.
อ้าย
Enemy double kill.
อ้า ย โอ้ยอันติมาไม่ทันถ้ามาทัน EYO ไม่ได้เกิดหรอกปล่อยสระน้ำใส่เลยบ่อน้องอลิสเออ
From the ashes I rise.
เออ
Enemy has defeated.
เล่นกลางเลยเอ้ยเอ้ยพี่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ้ยแกมา
Your tower has been destroyed.
แก้แค้นเหรออีอาปัตตคำอีปลาหมึกหน้ากระเบนเอามันเลยพี่เอ้าโอ้ย
Feeling it.
An ally has been defeated.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Enemy double kill.
อื ม yes
Your tower has been destroyed.
โอ้ไม่ป้อมกรนอน อันตราย มาก
Turn the heat up. Yeah.
โอเคครับมันเอามังกรอยู่ไหมอะมันรู้สึกเงียบเงียบ
Please die.
ผมรู้สึกว่ามันเงียบเงียบอะอ๋อไม่มีอะไรให้ผมไม่ใช่มังกรครับ
You have defeated an enemy. Ultimate.
Yeah. Burst!
Your team has destroyed a tower.
I'll set the world ablaze. This'll hurt! Breakthrough!
Your team has destroyed a tower.
Yeah.
Onslaught. An enemy has been defeated.
ขาดวอโคตรตึง
You have defeated an enemy.
โอ้ยโอ้ย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
นะ
Ace.
สวย
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
สวย พี่เน็ตผมพี่ ผมพี่
An ally has been defeated.
เน็ตผม คิดถึงพี่ชายคิดถึงเน็ตพี่ชายอะ ไม่คิดถึงพี่ชายคิดถึงเน็ตพี่ชาย
Yeah.
โอ้ไม่พี่ผมเดินเข้าป้อมมา เจอ ผมเดินเข้าป้อมมา
This'll hurt!
อื
Onslaught.
มเอ้าโอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตายคู่กันด้วยคู่จิ้นเลย
An enemy has been defeated.
อุ้ยดูดิไวโอสองคนนอนกอดกันเนอะ
An ally has been defeated. Double kill.
ดีมาก
ช่างเป็นคู่ที่ อะไรก็ไม่รู้ <laughs>
Dark Slayer has been defeated.
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย
Minaho Nathaparan Ivavanan.
อืม จะชนะจริงมะ โหหนูกะจะแก๊กเท่แล้วเชียร์เมื่อกี้ทำไมเดินเข้าป้อม อยากจะเท่ๆตายอย่างหมาเลยเมื่อกี้
Has destroyed a tower.
เฮ้ยขาดวอถอย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
You have defeated an enemy.
แกคิดผิดแล้วพี่ชายที่แกปล่อยมังกรมาตอนนี้
Yeah.
You have defeated an enemy. Onslaught.
Breakthrough! Yeah.
ตายซะไอ้ชาย
Burst!
อ้อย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  อืม
Bloodbath. An ally has been defeated. Ultimate. Ace. Double kill.
สวย เฮ้ย เฮ้ย ชนะแล้ว นาคอสเกือบแล้ว
Let's cap it all off with a bang.